มันเป็นเวรเป็นกรรมของฉันตั้งแต่ชาติปางไหน ที่ต้องมาหาข้าวให้เธอกินทุกเช้า
ซอสไม่มีเฮ้ยพี่สาวมันเยอะไปกินไม่ได้กินไม่ได
ซอสเยอะๆกินได้นี่กินสิกินกินเข้าไปกิน
้ เฮ้ยไม่เอาไม่กินมันกินไม่ได้เออไม่เอาไม่เอา
กินกินกินเข้าไป อยากได้ซอสเยอะๆไม่ใช่เหรอกิน
มันเยอะไปมันเยอะไปไม่เอา
Lovely Kids Thailand
เออพี่สาวช่วยยกช่วยยก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรของไม่หนักยกได้
เออช่วยยกช่วยยก
อ่ะๆก็ได้
ไปกันไปกัน
อ้าวคุณออมสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า นี่เดี๋ยวเอาของเข้าไปเก็บข้างในนะ
ได้เลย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 
นี่วัน
ค่ะคุณออม
เดี๋ยวเตรียมข้าวให้ลูกพี่เขาหน่อยนะ
ค่ะคุณออม
หิวข้าวกินข้าวกินข้าว
จะกินอะไร
ข้าวไข่เจียวนะข้าวไข่เจียวเอาไข่เจียวแล้วโปะข้าวนะอย่าเอาข้าวโปะเดี๋ยวมองไม่เห็น แล้วก็แล้วก็เอาซอสด้วยนะ
โอ๊ยรู้แล้วเรื่องมากจัง
เอ้ยไม่เรื่องมากหรอกเอาข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียว
โอ๊ยคนบ้าฉันจะทำไงกับเธอดีเนี่ย
เออไม่ต้องทำอะไรทำข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียว เออขอบคุณพี่สาวขอบคุณพี่สาวไข่เจียว อืมอร่อยเหมือนเดิมเลยนะเหมือนเดิมเลย
คุณออมคะทำไมต้องเลี้ยงดูคนบ้าคนนี้ด้วยคะ ลูกก็ไม่ใช่ญาติก็ไม่ใช่
ใช่ เขาไม่ใช่ลูกไม่ใช่ญาติ แต่เขาก็เป็นคนไม่ใช่หรอ เราก็ต้องช่วยเหลือกันสิ
ค่ะคุณออม
นี่วัน เป็นอะไร อาการกำเริบอีกแล้วหรอ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็หาย
ทำไมไม่ยอมไปหาหมอสักที เดี๋ยวก็เป็นหนักหรอก
ตอนนี้หนูยังไหวค่ะเดี๋ยวรอให้สะดวกก่อนแล้วค่อยไปก็ได้ค่ะ
โอเคได้ อย่าปล่อยไว้นานล่ะ เดี๋ยวจะเป็นหนักเอา
ค่ะคุณออม
งั้นเดี๋ยวฉันขึ้นไปทำงานข้างบนก่อนนะ ฝากดูร้านด้วย แล้วก็อย่าลืมเอาน้ำให้ลูกพี่ด้วยล่ะ
ได้ค่ะคุณออม อืม น้ำ
อืมขอบคุณครับขอบคุณ กินน้ำ
อะไรของเธอเนี่ย ดูสิเปียกฉันหมดเลย
อืมเจ๊ได้เจ๊ได้
โอ๊ยไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลย หืมส้มซ่ามบ้าแล้วยังส้มซ่ามอีกทำไมคนอย่างฉันต้องมารับใช้คนอย่างเธอด้วยเนี่ย มันเป็นเวรเป็นกรรมของฉันตั้งแต่ชาติปางไหนที่ต้องมาหาข้าวให้เธอกินทุกเช้า
โอ้ ซอสไม่มี
อะไร
ซอสไม่มีอ่ะพี่สาวไม่เอาซอสมาให้ผมอ่ะผมจะกินซอส
ได้รอแป๊บ
เออจริงนะเออซอสซอส
ซอสเยอะๆอืมซอสเยอะๆซอสเยอะๆกินได้นี่กิน้สิกิน
เฮ้ยพี่สาวมันเยอะไปกินไม่ได้กินไม่ได กินไม่ได้เออเฮ้ยไม่เอาไม่กินมันกินไม่ได้เออไม่เอาไม่เอา
กินได้ กินกินเข้าไปกิน กินกินกินเข้าไป อยากได้ซอสเยอะๆไม่ใช่เหรอกิน
เออมันเยอะไปมันเยอะไปไม่เอา เออไม่เอาไม่กิน พี่สาวพี่สาวเป็นอะไรอ่ะเออพี่สาวพี่สาวเป็นอะไรเออช่วยด้วยช่วยด้วยเออพี่สาวเออ
วัน
เป็นอะไรอ่ะเออ
เป็นไร วัน เกิดอะไรขึ้น
เออ เออขอบคุณครับขอบคุณครับ อืมไข่เจียวของโปรด
กินเยอะๆนะ
อืม อืมรสชาติไม่อร่อยไม่เหมือนเดิมเลยไม่เหมือนเดิมเลยเออจะเอารสเดิมอ่ะ
พี่วันเขาคงไม่ได้มาทำให้กินสักพักนึงแหละ ต้องรอให้พี่เขาเปลี่ยนดวงตาก่อน ตอนนี้ก็คงต้องรอคนใจบุญมาบริจาคดวงตาให้ เวรกรรมอะไรของวันนะ ทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย
อืมแล้วพี่สาวพี่สาวอยู่ไหนเหรอ
ก็ต้องอยู่โรงพยาบาลนะสิ จะไปอยู่ที่ไหนได้ล่ะ
อืมตรงไหนตรงไหน
ก็ตรงข้ามหมู่บ้านเรานี่ไง ทำไมเหรอ เธอมีอะไรหรือเปล่า
ตรงข้ามหมู่บ้านเออพี่สาวอยู่ตรงข้ามหมู่บ้าน
อ้าว เดี๋ยวจะไปไหน
เออตรงข้ามหมู่บ้าน
จะรีบไปไหนของเขานะ เป็นไงบ้างวัน มองเห็นหรือเปล่า
มองเห็นแล้วค่ะคุณออม
โชคดีของเธอจริงๆเลยนะ ที่มีคนใจบุญมาบริจาคตาให้อ่ะ ไม่งั้นเธอคงรอคิวอีกนานเลย
นั่นน่ะสิคะ เออคุณออมคะ ใครเป็นคนบริจาคดวงตาให้วันเหรอคะ
นั่นไงล่ะ
อืมรสชาติเหมือนเดิมแล้วพี่สาวพี่สาวหายดีแล้วใช่ไหมครับ อืม อร่อยอร่อยไข่เจียวอร่อยอืมอร่อย
วัน นี่แหละ การที่เราช่วยเหลือคนโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน เราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมา โดยที่เราไม่ได้คาดหวังเหมือนกัน
อืมไข่เจียวอร่อยอืมพี่สาวทำอร่อยเหมือนเดิมเลยนะ อืม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand